เริ่มมาให้เห็นเลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux เจนใหม่นะ ตัวนี้เป็น detail ด้านหน้านะครับ เป็นภาพจากกลุ่ม Revo Thailand Club นะครับ เป็นสมาชิกที่ถ่ายได้ แล้วก็ detail ด้านท้ายนะมีการปรับเปลี่ยนโชว์ไฟท้ายให้เห็นนะว่า เขามีการปรับเปลี่ยนใหม่เป็นไฟท้ายทรง แอล อี ดี และเมื่อถอด detail ด้านหน้าออกมานะครับ ได้ออกมาประมาณนี้แฟนๆคิดว่าจะสามารถทำยอดขายได้ดีเท่ากับ Revo หรือว่า Vigo หรือไม่นะครับ กับ detail ด้านหน้าที่มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะพอสมควร และด้านท้ายนะครับทรงไฟท้ายทรงใหม่นะอาจจะได้ตัวอักษร Toyota เหมือนกับรุ่นที่ส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับนี่เป็นตัวหนังสือขนาดใหญ่เลยนะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยน detail รวมไปถึง sport bar ด้านหลัง ตัวนี้เป็นด้านหน้านะครับนี่เขาก็มีการใส่ในส่วนของสติกเกอร์พรางเอาไว้นะก็ปิดอำพรางนะโชว์ให้เห็นในส่วนของ detail ของไฟนะครับทั้ง detail ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่โตโยต้าพร้อมจะนำเสนอให้กับแฟนๆนะแม้ว่ายังใช้พื้นฐาน IMV เหมือนเดิม ซึ่งหลังจากที่ตัวรถนะวิ่งทดสอบนะหลายคอมเมนต์ก็บอกว่านะครับอาจจะเป็น Big Model Change นะอาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่แต่ที่จริงแล้วก็เป็นรุ่นใหม่แต่เขาใช้พื้นฐานเดิมนะครับก็มีการใช้ในส่วนของชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนะที่ใช้ร่วมกับ Revo อยู่นะครับส่วนแพลตฟอร์มก็ยังเป็น IMV เหมือนเดิมนะตัวถังนะแน่นอนว่ามีการเปลี่ยนนะครับแต่หัวเก๋งหรือว่าห้องโดยสารเนี่ยอาจจะมีการใช้ในส่วนของ detail เดิม แต่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของวัสดุใหม่นะครับนี่อย่างที่เราเห็นนะตอนแรกที่เขาปล่อยภาพออกมานะรถที่วิ่งทดสอบนะครับนี่ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกับรุ่นใหม่ ไฟท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนให้นะในส่วน detail ด้านท้ายก็คล้ายคลึงกับคู่แข่งอย่าง Mitsubishi Triton รวมไปถึง Ford Ranger นะครับก็มีการใส่ในส่วนของที่เหยียบด้านหลัง แล้วก็ sport bar หรือว่าสปอยเลอร์หลังนะให้นั่งได้นะครับก็ถือว่าเป็นการใส่มาให้กับลูกค้านะหากเราดูตัวรถนะครับนี่หัวเก๋งยังเป็น detail เดิมนะก็ลองลุ้นกันว่าภายในจะปรับเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนส่วนช่วงล่างน่าจะมีการปรับเซตใหม่นะครับเป็นรุ่น All New นะแต่เหมือนกับว่าหลายคอมเมนต์บอกว่าเป็น Big Model Change นะแต่เขาก็เรียกว่า All New นะก็ต้องรอดูว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเยอะขนาดไหนนะสำหรับ All New Hilux Generation นี้ ถ้าดูจากภาพหรือว่ารถที่วิ่งทดสอบนะ detail ไฟหน้าปรับเปลี่ยนแน่นอนอาจจะเล็กลงนะครับแล้วก็มีการแยกในส่วนของไฟเลี้ยว แล้วก็ชุดโคมไฟใหญ่รวมไปถึงไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับนั่นจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ไฟสูงดิสเบรกสี่ล้อนะครับอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะจะมีมาให้นะแต่ดูว่าจะเป็นเฉพาะรุ่นท็อปสุดไหมนะครับสำหรับ Hilux Generation ใหม่ วันนี้เราก็นำข้อมูลมาฝากแฟนๆนะครับคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับเรามัดรวมมาให้แล้วว่านะ detail โดยรวมของตัวรถนะจะออกมาประมาณไหน แล้วก็รถที่วิ่งทดสอบเนี่ยนะครับ detail ถ้าถอดแบบออกมาแล้ว detail ออกมาประมาณนี้สาวกในเมืองไทยจะชอบใจหรือไม่กับ Toyota Hilux Generation ใหม่ที่จะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เริ่มขยับแล้วนะครับสำหรับกระบะเจเนเรชันใหม่จาก Toyota หลังจากมีสมาชิกในกลุ่ม Revo Thailand Club ได้จับภาพกระบะขณะวิ่งทดสอบ โดยมีการพรางตัวทั้งคัน แต่ก็ยังเผยจุดให้สังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงของดีไซน์กระบะเจนใหม่ของ Toyota Hilux ในโฉมปัจจุบันมีความแตกต่างกัน เห็นได้ชัดจากตัวถังที่ใหญ่ขึ้น เส้นสายตัวรถที่นูนและจุดตัดระหว่างหัวเก๋งและกระบะท้ายมีการเปลี่ยนแปลง รวมไปถึงบริเวณซุ้มล้อที่มีเหลี่ยมและสันนูนขึ้นกว่าเดิมทำให้ตัวรถมีความดุดันและสปอร์ตคล้ายกระบะฝั่งอเมริกันนี่พาเพื่อนๆนำมาอัปเดตสำหรับกระบะเจเนเรชันใหม่ของ Toyota นะครับ Hilux เจนใหม่นะที่มีคิวเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ด่วนสุดนะ มีสมาชิกนะครับในกลุ่ม Revo Thailand Club นะจับภาพขณะวิ่งทดสอบนะตัวรถมีการพรางตัวภายใต้สติกเกอร์นะครับยังเผยให้เห็นตัวรถที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็เส้นสายที่นูนของตัวรถ รวมไปถึงจุดตัดระหว่างหัวเก๋งกระบะท้ายนะมีการเปลี่ยนแปลงและซุ้มล้อนะครับดูมีสันมีเหลี่ยมแล้วก็มีก้าม คาดว่าตัวรถนะจะดุดันมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของชุดไฟหน้า ซ่อนดีไซน์คล้ายกระบะฝั่งอเมริกัน กระจังหน้ามีการออกแบบใหม่ ดีไซน์พร้อมกับโลโก้ตัวหนังสือ อักษรโตโยต้าขนาดใหญ่และโลโก้มีให้เลือก ในส่วนของด้านท้ายนะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้เห็นชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการยกชุดไฟท้ายทรงใหม่ และดีไซน์ฝาท้ายให้มีสปอยเลอร์หลังสามารถนั่งได้ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ยังมาพร้อมกับจุดที่เหยียบขึ้นบริเวณกระบะท้ายข้างซุ้มล้อด้านหลังสำหรับดีไซน์ตัวรถนะครับ โดยรวมถ้าดูจากภาพที่มีการหลุดวิ่งทดสอบนะจากท่านสมาชิกก็จะเห็นว่านะครับตัวรถนะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์นะให้แตกต่างไปจากรุ่นโฉมที่ขายอยู่ณปัจจุบันนะครับ ในส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับเกี่ยวกับตัวรถนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับ ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะถือว่าเป็นการออกมาวิ่งโชว์ตัวอีกครั้งนะในรอบหลายเดือนเลยสำหรับ Toyota Hilux Generation ใหม่นะที่จะพร้อมขายในช่วงปลายปีนี้หรือไม่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันว่า Toyota นะครับจะชิงเปิดตัวก่อน หรือว่าจะรอจนถึงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นะที่จะมีการประกาศเปิดตัวสำหรับ Hilux เจนใหม่ แล้วแฟนแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Hilux เจนใหม่ที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะกับดีไซน์ที่มีการปรับเปลี่ยนส่วนแพลตฟอร์มหรือว่าพื้นฐานก็ยังเป็น IMV ที่ใช้ร่วมกับ Vigo Revo นะจนมาถึงรุ่นนี้นะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีการปรับเซตในส่วนของช่วงล่างมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ขุมพลังนะครับจะมีการเปิดเผยออกมา หลังจากนี้เราน่าจะได้มีข้อมูลแล้วก็เกี่ยวกับตัวรถมากขึ้นกว่าเดิมนะ Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า กับเจเนเรชันใหม่ต่อจาก Revo กับชื่อใหม่ที่จดสิทธิบัตรในชื่อ Travo เตรียมเผยโฉมในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพั พันยี่สิบห้า นี้ ล่าสุดกับการวิ่งทดสอบ ภาพจากสมาชิกในกลุ่ม Revo Thailand Club ได้มีการจับภาพรถขณะวิ่งทดสอบได้ และนี่คือภาพ render ที่ถอดแบบออกจากรถที่วิ่งทดสอบ ดี เอ็น เอ ตามที่เขาบอกว่าจะมีความดุดันและได้ ดี เอ็น เอ มาจากฝั่งกระบะที่ขายในอเมริกาอย่าง Tacoma ก็คือมีความดุดันเส้นสายของตัวรถมีความเด่นชัดนูนขึ้น โดยเฉพาะบริเวณคิ้วล้อทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมไปถึงการเปลี่ยนในส่วนของชุดไฟหน้า กับการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้งโคมไฟใหญ่ไฟตัดหมอก และในส่วนของกันชนด้านล่างรวมไปถึงโลโก้ของโตโยต้าอาจจะมาทั้งตัวอักษรและโลโก้สามห่วงให้ลูกค้าได้เลือกพร้อมกับกันชนด้านล่างไฟตัดหมอกรูปทรงใหม่ขายกับ Tacoma ที่ขายในฝั่งอเมริกา และมีการเสริมในส่วนของคิ้วล้อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถ ถ้าออกมาทรงนี้ในส่วนของงานดีไซน์ด้านหน้า และด้านข้างแฟนๆคิดว่ารุ่นนี้จะสามารถตีตลาดและเป็นแชมป์ยอดขายทั้งที่ไทยและออสเตรเลีย รวมไปถึงตลาดอื่นทั่วโลกได้หรือไม่กับ Hilux รุ่นใหม่ที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Revo และ Vigo IMV โครงการนี้ยังได้ไปต่อ ในส่วนของ detail ด้านท้ายนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งฝาท้ายไฟเบรกดวงที่สาม รวมไปถึงชุดไฟท้ายนะมีการปรับเปลี่ยนให้ดูคล้ายกับ Tacoma มากยิ่งขึ้น เพิ่มความดุดันไฟท้าย แอล อี ดี ทั้งชุด รวมไปถึงเซ็นเซอร์กันชนด้านท้าย และที่สำคัญนะมีที่เหยียบขึ้นในส่วนของบริเวณด้านท้ายที่ซุ้มล้อด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีการใส่ในส่วนของเซ็นเซอร์ ระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็มีมาให้อย่างครบครัน และยังมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนะ ก็คือตรงฝาท้ายสามารถนั่งได้นะครับ ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอยู่ในส่วนงานดีไซน์ด้านหน้าและด้านท้าย ส่วนด้านข้างหัวเก๋งนะครับยังเป็นทรงเดิมนะ หัวเก๋งยังมีขนาดเท่าเดิม ส่วนภายในแน่นอนว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีการทำให้คล้ายคลึงกับ Tacoma ที่มีหน้าจอตรงกลางขนาด สิบสอง นิ้ว และหน้าจอเรือนไมล์ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่แฟนๆก็รอลุ้นอยู่ว่าภายในของ Revo หรือว่า Hilux เจนใหม่ Travo นี้จะมีการปรับเปลี่ยนภายในแตกต่างจาก Revo โฉมเดิมมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าหลายคนก็คาดหวังนะสำหรับการเปลี่ยนภายใน เพราะว่าเจนนี้ก็ใช้มา สิบ ปีแล้วนะครับสำหรับภายในรุ่นนี้แม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของอาลูกเล่นต่างๆนะแผงแดชบอร์ดนะครับ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่านานแล้วนะน่าจะเปลี่ยนได้แล้ว ส่วนขุมพลังนะครับยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลนะ มีเพียงตัวรถนะครับที่วิ่งทดสอบนะที่มีสมาชิกในกลุ่ม Revo Thailand Club นะครับจับภาพตัวรถขณะวิ่งทดสอบนะครับ ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวหรือว่าอัปเดตนะเกี่ยวกับตัวรถนะหลังจากที่หายไปหลายเดือนนะเงียบหายไปเลยนะครับสำหรับ Hilux เจนนี้ก็ถือว่ารอดูในช่วง Motor Expo ปลายปีนะเราจะได้เห็นรถคันจริงไหมสำหรับ Toyota Hilux Generation ใหม่ และแฟนล่ะครับหากออกมา รูปทรงนี้นะ คิดว่ายอดขายจะดีเหมือน Vigo Revo ไหม หรือว่าจะเป็นในช่วงแรกก่อนที่จะมีการ model change นะ ก็ถือว่า Revo นะ ช่วงเปิดตัวก็ยอดขายไม่ดีเท่าไหร่ แต่พอมีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็น Gen สองนะ ก็ถือว่ายอดขายปังแล้วก็นำเป็นเบอร์หนึ่งยอดขายติดเบอร์หนึ่งของไทยตลอดเลยทั้งที่ไทยแล้วก็ออสเตรเลียนะครับรวมไปถึงตลาดแอฟริกาด้วยนะก็รอดูว่า gen ใหม่ของเขาจะสามารถตีตลาดและครองใจแฟนๆในไทยได้หรือไม่รวมไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับต่างประเทศก็รอเหมือนกันว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงไหน แล้วก็มีการเปิดตัวที่ไทยเป็นที่แรกไม่แน่เราอาจจะได้เห็นเร็วกว่านั้นครับผมแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ